ไปแล้ว
อ้าว กลับมาแล้วกลับมาแล้วกับเราลุ้นครับนี่คือรอบร้องมาร้องกลับสนับสนุนโดย KFC
อืม ร้องมาร้อง
เห
นะ
ลือตัวเดียวแล้วเหรอลูก
ไม่เขาเด่นๆไงเขามีแบบว่าโบนัสอะไรให้เห็นไหมล่ะ
อ๋อเป็น
อ่ะ โดนใจกับไก่
กติกา
KFC ครับรอบนี้กติกาง่ายมากนะฮะเราจะมีโจทย์ขึ้นให้นะแล้วก็มีหน้าที่นะครับใครที่ร้องได้ <coughs> ก็ร้อง นะร้องนะครับพยายามร้องให้ไวเข้าไว้เพราะถ้ายิ่งคุณร้องไวเท่าไหร่ฝั่งตรงข้ามจะมีเวลาในการคิดเพลงน้อยลงเท่านั้น นะ แต่ด่านเราจะตั้งไว้คนละ10วินาทีนะครับถ้าสมมติคุณใช้เวลาเยอะเวลาของเขามันก็จะเด้งกลับไปตามเวลาสมมุติว่าตอนนี้คุณมีอยู่10วิถ้าคุณร้องใช้เวลาไป5วิเวลาของฝั่งเขาจะคิดได้15วิ <coughs> นะอะไรประมาณเนี้ยเด้งไปเด้งกลับไปกลับไปกลับมาใครเหลือศูนย์ก่อนครับ ก็จะได้นะครับเครื่องหมาย X นะฮะอันตรการตาของเรา <laughs> นะครับ ตอนแรกมันก็เป็นแค่แถบดำๆนะครับไปไปมาๆรายการเราหายไปเดือนหนึ่งเหมือนมึงได้อิทธิพลมาจากรายการอังกฤษรายการหนึ่ง
บ้านเราก็มีด้วยเอา
เหมือนตอนเนี้ยเรามีคอมเมนต์6คนไงไม่รู้เนี่ย
นี่ นี่ดีแค่ไหนนะคะเราไม่ใส่ชื่อพวกเราสามคนด้วย <laughs> ไม่ใส่
หยุด
แน่ มึงหยุดความคิดมึงซะ
มีประเภทนะได้นะฮะ1ตัวนะครับก็จะลงไปคุยกับแท้งของเรารอบหนึ่งถ้าได้3ครั้งนะครับก็ตกรอบนะครับแล้วก็เงินรางวัลที่สะสมมาก็จะหารครึ่งนะอีกคนหนึ่งก็เข้าไปลุ้น500,000กับเราต่อไป ครับ
ครับ
อ่ะ โอเคมีพิเศษด้วย
พิเศษยังไงสิ
ในกรณีฮะถ้าสามารถชนะ 3-0 ได้ส่วน KFC เรามีนะฮะบัตรกำนันนะบัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราไม่ใช่สิบัตรรับประทานอาหารแต่
ไม่ใช่
KFC มอบให้พิเศษต่างหากเลยนะ
แล้วแบบ
5,000 บาท
นี่
เอาไปกินให้เราตำลาไปเลยนะฮะถ้าไข่คุณกินได้นะคะ200
กินใส่ตับใส่
ชิ้นนะ5,000 บาท
โอ้โห200ชิ้นเลย พร้อมนะครับ
อ่ะพร้อมแล้วนะครับอ่ะเรามาดูเพลงที่หนึ่งกันเลยมาฟังดิ <laughs> ต้องฟัง
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงที่หนึ่ง
อ๋อพี่วิน
ต้องตามในสคริปต์ของพี่ก่อน เพลงแรกนี้วินนะ วินร้องอ้าวมา
เออ
ดนตรี
เดิน เดินเดิน เดิน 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 เดินเดิน
เธอไปไม่ลาสักคำ
เดิน
เตรียมใจ
ใจ
มันกินมันนอนไม่ได้
มันกิน นอนไม่ได้น้ำตาลยัง
น้ำตา
ยังคงปาก
คมปาก
ปอปลากดครับ
ปอปลา ปอปลาฝั่งไหนคิดว่าได้ก็
ไป
กด
กดครับ
กดเลย
ปอปลาเฮ้ยปอปลาเยียบจิ๊บเลยวะ
ปอปลาเงียบเลยวะ
ปอปลา หรือว่าลักษณะไม่น่าจะไม่ได้กันอะ เราต้องต่อให้เขา ปอปลาใช่ไหม
ปอปลาเหรอ
อ๋อผมนึกออกเนี่ย
เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้
รอเรือรอเรือแล้วกดครับ
ผมครับ
ว่าครับไป
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าชายไปเย็นก่อน I love you
ยูอ่ะโอเคยอยักษ์ผ่านครับต้นหอม
โอ้โห
ยอยักษ์
ยามลมโชยโบกโบยพัดมา กระสู่กุลาแสนเพลิน มองไปทันใดผู้หญิงเพลิดเพลินผู้หญิงทำเมินทำไมมอง
อ่า กูให้แล้วกันผ่าน
มอม้าครับ
อะไรวะ ออกมา
เด้งมาเวลาเด้งมาแล้วนะ เร็วเร็ว
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
เอ๊ะ ไม่เป็นไรเพิ่งพลาดรอบแรกนะฮะ
มารอบแรกมารอบแรกอ่ะ โจทย์ต่อไป
เพลงต่อ
อันนี้ผมต้องใส่วิญญาณแล้วล่ะ
โอ้อันนี้วินอีกแล้วว่ะ อ่ะดนตรี
คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย
เธอไม่มี
น้ำใจไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีล่ำลา
รอลิงรอลิงพร้อมกดครับ รอลิง
ลิง ยังไง
รอลิง
ลิงกูเงียบอิบเลย
ผมครับ
ว่าครับไป
รอลิงครับ
ลืมได้คงลืมไปนานแล้วลืมได้คงมีไปนานแล้วลืมได้ก็คง
ได้ครับ อ่ะและได้แค่แล้วแล้วกันอ่ะรอลิง
โอ้โห
เดี๋ยว เอาละ หอมรอลิง
โอ้โหคิดไม่ออกแบ่งกัน
รอลิงรอลิง
รอลิง รอลิง
อย่างน้อยบริการห้องน้ำน่าจะได้ใช้
อ่า เดี๋ยวไม่ต้องอาบน้ำแล้วมั้ง <laughs> เนี่ย จะเปียก
กูว่าไอเนี้ยก็น้ำหรอกว่าถ้าเกิดว่าแพ้จริงก็เดี๋ยวสบู่ไอแชมพูอะไรเดี๋ยวก็เทลงไปนี้เลย เสมอกันไป คนละหนึ่งนะครับอ่ะ
ครับ5,000เราก็เก็บไว้กินเหมือนเดิมนะฮะซีปี
5,000ไม่ได้แจก
สบายใจ
พี่ตุ้งเบยเก็บไว้แดกเองเพลงสาม โอ้เพลงสามไม่ต้องพี่แล้วล่ะ
เออ อ่ะพร้อมเชิญครับ
เพลงเข้าทางซะด้วย
พี่บาสโอ้เพลงนี้
เข้าทาง
จำเลย
จำเลย
ดนตรี
อืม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 
เชิญเชิญ
ฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน วันที่เธอรักกับใคร ฉันไม่รู้ เบบี้ บอก
Baby I want you
รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน หนู
นอนหนูครับ
จะตามเสียงนะนอนหนู
กดครับนอนหนู หนอหมู เงียบเหรอ
อีโพไว้ได้ไหมนอนหนู
นอนหนูครับ
อ่ะผมน่าจะได้เลย
อ่ะพอเลย
ร้องมา
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะกำลังนึกอยู่ น้ำตาน้องอาบสองเกม
สายลมแก้มพัดผ่านมา
การพัด
มอมา
มา
ผมรับผมรับ
ว่าครับไป
เอ้า
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโหยบิน
โอ้
บินไปไกลแสนไกล
พัก
โอ้โห
ไก่
กอไก่ครับหอม
กล้าพอไหมที่ฉัน ทำแบบนี้
อ่าอ๋อ
กลับ
กล้ากล้า
เดี๋ยว กล้ากลับไป
อ๋อเด
หาเขาหรือเปล่ากลับไปหา กลับไปหาเขาแล้วบอ
แล้วบอก
กว่าเรายังรักกัน
โอเคโอเครักกันกอไก่ ครับ
นะต้องมีสบายเหรอ
กอไก่กอไก่
ไปไก่แล้วไก่อีก
กอไก่
ขวากอไก่
ไม่ได้
พูดมา สลับกันไปสลับกันมานะ
โอ้
เอาละ
ไก่แล้วไก่อีก
ตอนนี้ ไก่แล้วไก่อีกรอบนี้
ต่อ
ตอนนี้นะครับว่า สองทีแล้วนะถ้าวาพลาดอีกทีหนึ่งจบเลยนะต้นหอมเข้ารอบ
อืม
แต่ถ้าต้นหอมพลาดยื้อชีวิตต่อ เพลงที่สี่
เพลงที่สี่ อ้าวเรา
เพลงที่สี่
อ้าวเรานี่ <laughs> เรา
อ่ะโออ่ะ
อ่ะผมเอง
เพลงสี่จากโปดนตรี
ถ้าหากว่ายังลันไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก
รอเรือครับ
กดครับ
ตลอดครับ
ต้นหอมครับ
ต้นหอมไป
รู้เมื่อไรรู้เมื่อไรรู้เมื่อไร
ได้เหรอวะเนี่ย
ลูเออได้ได้ลูมือไล่ลูมือลูมือไล่อ่ะรอเรือ
เป็นเพลงหากิน
รู้ แต่มันทำไม่ได้
โอ้
เออ
อยากจะทำแค่ไหนทำอย่างไรฉันก็ทำทำอย่างนั้นฉันไม่ไหว
โอเควอแหวน
โหแหวนครับ หอม
หัวแหวน เรียบร้อย ตอนนี้2-2
โอ้โห
2-2เอาล่ะโจทย์นี้โจทย์สำคัญนะ ใครพลาด แพ้เลยอีกคนเข้ารอบ
อืม
เอาล่ะ ลุ้นให้ดีตั้งสติดีๆนะครับ
<chuckles>
โอ้อันนี้ต้องวินว่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาลดด้วยหรือเปล่า
ไม่ลดไม่ลด
เวลาลดด้วยเพราะว่านี่เราไปท้ายเราลดเหลือฝั่งละ5
รถตี รถ
วินาทีแล้วนะฮะ
โอ้โห
มาฟังดีๆ
กูร้องให้แล้วกัน อันนี้
อืม
มันไอ้นี่ไงเพลงไอ้นี่ ที่มันร้องอะไรนะเจ้าไปลงกับแสงเจ้าไปเพิ่มกับสีเจ้าไปนั่งขาย
เออ กลับมาเตอร์อีกควายกลับมาเตอร์อีก
เจ้าไปกับสี ตกลงอยากให้มาให้กลับเนี่ย เตอร์อีนะ คือกลับมาแม่ตาย ไอ้พร้อมจะอภัยที่แล้วมา
แล้วมา
เท่านี้
มอม้า
ออกมา
กด
ตลอง
ต้นหอมครับไป5 วิ
My father is สุลต่าน My father is สุลต่าน เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันใหญ่
โอ้โห โอ้โห
มีน้ำมันให้ใช้มากมาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
มากมายมอม้ามอม้ามอม้ากลับพัดว่า
อะไรวะอ้าย
แล้ว
ไอ้วะ
ไปไงโอ้โหกี่หอมมึงแต่ละเพลงอะ ขออนุญาตร้องอีกรอบนึงกลับมาเถอะอีควายกลับมาเถอะอี
แน่
เออ
ยังจะร้องผิดอีกเพราะฉะนั้นนะครับ ว่าแพ้นะฮะเพราะฉะนั้น 14,000 บาทโดนหักครึ่งหนึ่งนะครับเพราะนั้นว่ารับกลับบ้าน 7,000 บาท
7,000 บาทครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวอยู่เบรกสุดท้ายด้วยนะฮะ ส่วนต้นหอม มีเต็มจำนวนเลยเข้ารอบนะครับ 16,500 บาท
ครับ
แต่เดี๋ยวมีให้ลุ้นอีก 500,000 บาทรอลุ้นช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาร้องเลยลุ้น
เดี๋ยวกลับมา
ครับ